ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ เช้านี้บ่าวโชคมาสวนคือเก่าล่ะครับ สำหรับผู้ที่อยากไปอิสราเอลนะครับ ก็ถามมาหลายคนอยู่ครับว่า สิไปจังใดนะครับ ไปจังใดมีวิธีการไปแบบใด ถามมาหลายคนนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวโชคก็ได้เข้าไป ในเพจ TIC นะครับ เข้าไปเบิ้ง เพื่อนประกาศนะครับ เพจ TIC Thailand นี่จะเป็นเพจของ เป็นของรัฐก็ว่าได้นะครับ เป็นเพจที่ จัดส่งคนไปอิสราเอลนะครับ พี่น้อง เมื่อวานนี้เพื่อนก็ได้โพสต์นะครับ เป็นข่าวดีเลยแหละครับ ของคนที่กำลังรอบินนะครับ ก็คือ คนที่รอบินนะครับ เพื่อนให้เขาไล่กลุ่มนะครับ เขาไล่กลุ่มแล้วก็ไป คล้ายๆกับว่า อาจจะได้บินมื้อใดประมาณนี้แหละครับบ่าวโชคคิดว่าจังสั้นนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ หลังจากที่ผ่านมานี่ คนที่รอบินนี่เสียเงินไว้นะครับก็เฮ็ดขั้นตอนทุกอย่างเบิดทุกอย่างแหละครับพี่น้องสำหรับคนที่รอบินตอนเดือนตุลาที่ผ่านมาตอนที่มันเกิดเรื่องนะครับ พอดีมันมีเหตุการณ์บ่สงบขึ้นมาก่อนก็เลยบ่ได้บิน กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เสียเงินไปเบิดแล้ว เพื่อนก็ กังวลใจอยู่ครับว่าเอ้าสิเป็นจังไดต่อนะครับ ที่ได้ไปมื้อใด เมื่อวานนี้เพิ่นโพสต์แล้วครับสำหรับเพจ TIC Thailand นะครับคือ ให้เขาไล่กลุ่มแสดงว่ามีข่าวข้าวแล้วนะครับ เคลื่อนไหวแล้วคือ อาจจะได้ไปเร็วๆนี้นะครับคนที่รอบินตอนเดือนตุลาที่ผ่านมาครับ ก็เป็นข่าวดีครับ คือ ผู้เพิ่นอยากไปเพิ่นก็อยากไปได้ครับ ถึงมีเหตุการณ์มันเสี่ยงมันอันตรายมันต้องระวังนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็อยากไปคือเก่านะครับ เพราะว่าความจำเป็นคนเฮามันก็ต่างกันได้ครับ พี่น้อง กาบาโซกับมากรีดล้อครับ ก็ใส่คัตเตอร์ครับพี่น้องคัตเตอร์ ก็ความจำเป็นคนละอย่างพี่น้องอย่างผมอยู่ไทยก็ มีนายจ้างเพิ่นก็ติดต่อมาคือกันนะครับ แต่ว่าผมบ่อยากกลับไปแล้วครับ คือ มันผ่านจุดนั้นมาแล้วครับ ร่างกายมันพังหมดแล้วพี่น้อง ร่างกายเฮามันบ่น่าจะไหวครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ผ่านจุดนั้นมาแล้ว ก็จักสิไปเฮ็ดหยังพี่น้อง ไปก็ มือทางหน้าก็จักสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะผมก็บ่รู้ครับ มันก็ความคิดไผความคิดมันเนาะครับเนาะ อย่างบ่าวโชคก็บ่ไปแล้วครับ ก็บ่อยากจะไปเสี่ยงบ่ยังไง มื้อทางหน้าเฮาก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าพื้นที่ใดที่อยู่ห่างไกลมันก็บ่เป็นหยังดอกครับพี่น้องก็เฮ็ดงานได้ปกตินั่นล่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยู่พื้นที่เสี่ยงแน่ก็ ระวังล่ะครับ แต่ว่าทุกอย่างก็อย่าประมาทได้ครับ ก็คือเฮาก็ต้อง ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ก็จะเป็นบ่คือกันพี่น้อง ผมก็บ่แม่นว่ารวยดอกครับ แต่ว่ามันก็ พออยู่ได้นะครับ เฮ็ดสวนก็ ขายกิ่งตอนแหน่ ขายหน่อไม้ถุงแหน่นะครับก็พอได้ใช้นะครับ ก็มีเงินจากการซื้อที่ดิน3 ไร่ จากงวดรถเบิดแล้วเฮ็ดบ้านก็แล้วแล้วนะครับ มันก็เหลืออยู่ก้อนหนึ่งบ่หลายนะครับ เฮาก็เอาไว้นะครับ เอาไว้ในชีวิตบั้นปลายเฮาเฮาก็ หาใช้นะครับ หาใช้โดยการเฮ็ดสวนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปพอได้ขายครับเฮ็ดเพจนำแน่นะครับ ให้ความรู้สาระพี่น้องบางคลิปก็บ่มีสาระสิล่ะครับก็ปะปนกันไปนะครับ ก็คือมันก็พออยู่ได้นะครับ มันก็พออยู่ได้ผมก็เลยว่าบ่ไปดอกนะครับ บอกนายจ้างไว้แล้วล่ะ บ่ไปดอก ถ้าผู้ใดอยากไปก็ไปได้ครับ มันก็บ่แม่นว่า อันตรายทุกหม่องนะครับ บางหม่องก็เสี่ยงระวังเอา บางหม่องที่อยู่ไกลยกตัวอย่างกับหม่องที่บ่าวโชคเฮ็ดงานอยู่นั่นล่ะหม่องที่ทำงานเก่าผมมันน่ะ มันก็อยู่ไกลอยู่ประมาณนั้นล่ะครับ ครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนคือเก่าล่ะนะครับ ครับคนที่ไปใหม่ก็รอไปก่อนเด้อครับ เพราะว่ารุ่นที่17รับสมัครตอนปี65นะครับ ปี65ไปบ่ทันได้เบิดเลยพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ประกาศไว้แล้วครับ ประกาศไว้ว่า รอไปก่อนนะครับ รุ่นที่18รอไปก่อนนะครับ อายุระหว่าง23ถึง39นะครับณตอนนี้นะครับ แต่ว่าปีต่อไปก็บ่รู้ว่า จะเปลี่ยนเรื่องอายุหรือเปล่าก็ติดตามข่าวได้ครับ ทางเพจ TIC Thailand ล่ะครับพี่น้อง ผู้ใดที่สนใจได้ครับ ถ้าผู้ใดอายุเกิน40บ่ต้องไปคิดต่อเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องไปเสียเวลาครับ แล้วก็ถ้าผู้ใดอายุตอนนี้39ปีนะครับ พอปีหน้า67 68มันก็เกินแล้วครับ คือเบิด นะครับ เบิดแล้ว อย่าไปหวังครับ ไปหาทางออกไหมครับ ไปประเทศไหมประมาณนั้นละถ้าผู้ใดอยากไปนะครับ คือคนบ่รู้เพิ่นก็บ่รู้นะครับ เพิ่นก็ต้องมาถามนะครับ ถามผมก็หลายคนบางเทื่อผมก็ตอบเบิดแน่บ่เบิดแน่นะครับ ผมก็เลยเฮ็ดคลิปนี้ละ ครับได้แล้วครับพี่น้องนี่ ตัด ผมก็สิใส่2วงนะครับ2วงต่อบอหนึ่ง ครับก็เฮ็ดไปยังสั้นล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ไทยเฮาก็ได้ อยู่ไทยเฮาก็ถ้าบ่ขี้คร้านก็ สิบ่อดดอกตีพี่น้องเอ้ย ครับอยู่ได้คือเก่าหั่นล่ะ คนที่กลับมาจากต่างประเทศครับก็คือต้องมีอาชีพครับมีอาชีพรองรับนะครับ ถ้าบ่มีอาชีพรองรับมันก็ เฮาก็สิต้องไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ไปประเทศอื่นต่อไปอีกครับ ครับ พาพี่น้องมาตัดล้อรถ ครับคุยไปน้ำครับพี่น้อง ก็ดีใจน้ำครับที่ผู้เพิ่นบินนะครับ ผู้เพิ่นได้บินก็ดีใจน้ำครับ ที่จ่ายเงินไปแล้ว แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ก่อนเพิ่นเลยชะลอการบินนะครับ ตอนนี้ก็ คนที่มีเที่ยวบินแล้วตอนเดือน ตุลานะครับ เพิ่นให้เขาไล่กลุ่มบินแล้วครับบาทเนี่ย แสดงว่าใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะได้บินเร็วๆนี้แหละ เป็นกำลังใจให้ทุกคนล่ะครับ บ่าวโซ่กับยุ่งซี่ล่ะครับ เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังไปล่ะครับ ได้รายได้มือละนิดๆหน่อยๆ400-500ก็เอาครับ ใครก็โจกเงินเก่าเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับโอเค นี่ครับ20 บาทครับ แต่ว่าก็ต้อง เมื่อยจังหน่อยนะครับ เมื่อยไปเอาบางคนก็ บ่กล้าไปเอาบ่กล้าไปถามน้ำร้านนะครับร้านเพิ่นยังอยากให้เฮาเอามาคือหยังนี่ครับ ล้อรถล้อละ4-5,000เพิ่นก็ขาย10 บาทนะครับ บางมองก็20 บาทครับ